สวัสดีครับทุกคน พบกับทางด้านเดี๋ยวพาเที่ยว Channel นะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้ก็7 โมงเช้าครับ วันนี้พอดีผมไม่ได้มีแผนไปกางเต็นท์ที่ไหนนะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับ ไปเที่ยวที่สระบุรีครับ สำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ไปค้างคืนหรืออะไรเนี่ยครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปครับว่า1วันครับ วันหยุดของเรา1วันเนี่ยนะครับสระบุรีเราไปที่ไหนได้บ้างครับ ไปครับ ไปติดตามกันครับ เดี๋ยวแวะเติมมาครับทุกคน เดี๋ยวมาดูครับว่าเงิน500 บาทของผมวันนี้ครับ จะไปที่ไหนได้บ้างครับ ภายใน1วันครับ เติมมันครับ ไปครับ เดินทางต่อครับเติมน้ำมันเรียบร้อยครับ คลิปนี้ผมก็จะเติมน้ำมันประมาณ ที่200 บาทนะเพื่อนๆ เติมเต็มถังครับ200 บาทครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่แรกครับ ผมจะไปที่ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก่อนนะ ที่แรกนะครับ ไปครับ เดินทางครับ ตอนนี้ก็ เลี้ยวเข้ามาทางมวกเหล็กนะครับ อีกประมาณ 40 กิโลเนี่ยผมจะถึงอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ แวะกินข้าวก่อน ยังไม่กินข้าวเช้าครับ ตอนนี้ก็ 9:20 แล้วนะครับ ผมใช้เวลาขับรถมาตอนนี้ก็ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตอน 7 โมงครับ ขับไม่ได้รีบครับ ไม่เร็วครับ แล้วยิ่งเจอกลางทาง โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่กล้าขับเร็วเลยครับ แก๊งดูคาติเมื่อกี้ เอาครับ เดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ เลี้ยวเข้ามาสู่นะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแล้วนะครับ อีก 3 กิโลครับ ก็จะถึงตัวอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ ถนนริมอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูครับว่าสวยแค่ไหนครับ ดูครับขวามือผมครับ เดี๋ยวผมแวะ หาอะไรกินก่อนริมสันเขื่อนเนี่ยครับริมสันอ่างเก็บน้ำเนี่ยครับ ก็จะมีพวกร้านค้าอยู่ครับ เดี๋ยวผมดูครับว่า มีอะไรกินบ้างนะทุกคน เดี๋ยวผมจะกินรองท้องไปก่อนแล้วกันนะ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับถือว่า เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ครับ แล้วก็ ที่นี่ กางเต็นท์ได้นะครับ กางฟรีด้วยครับไม่เสียตังค์ครับกางเต็นท์ ตกปลาครับ ครับทุกคน หลังจากที่ผมพาชมนะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปต่อกันที่ น้ำตก ดงพญาเย็นครับเพื่อนๆน้ำตกดงพญาเย็นเนี่ยอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กเนี่ยครับห่างจากตัว อ่างเก็บน้ำตรงนี้ น่าจะประมาณไม่เกิน20 กิโลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อครับที่ที่2นะครับของทริปนี้นะครับที่ที่2ก็คือน้ำตกดงพญาเย็นนะครับส่วน สันอ่างเก็บน้ำตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับ ปิดครับสันอ่างเก็บน้ำเนี่ยผมถามป้าที่ขายของเขาบอกว่า ปิดมาได้ปีกว่าแล้วครับตั้งแต่ โควิดรอบแรกครับปิดมาปีกว่าแล้วครับแล้วก็ยังไม่มีกำหนดที่จะเปิดนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่น้ำตก ดงพญาเย็นครับที่ที่2นะครับใน วันทริปนะครับทริปเที่ยวสระบุรีเพียงแค่1วันนะครับ สำหรับทริปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อ สำหรับนะครับคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ว่าอยากไปเที่ยวแบบวันเดียวกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำสระบุรีครับใกล้ๆครับไปครับไปต่อที่น้ำตกดงพญาเย็นครับ นี่ครับระหว่างทางออกจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับ ที่จะเดินทางไปที่ น้ำตกดงพญาเย็น ตรงนี้เป็นอะไรแคมป์เหมือนค่ายลูกเสือนะ อิทธิรัตน์ แคมป์หรืออะไรสักอย่างนะเพื่อนๆ เป็น ริมทางแล้วก็มีที่กางเต็นท์อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ สะพานนี้ขี่ขึ้นได้ไหมนะเดี๋ยวมาลองขับขึ้นไปดูครับ นี่ครับเพื่อน เลยอิทธิรัตน์แคมป์ตรงเมื่อกี้ตรงสะพานดำๆนะครับ มันมีจุดกางเต็นท์อีกที่นึงแต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มีป้ายปักบ่อครับ ได้มีป้ายเขียนว่าทางลงน้ำตกเฉยๆครับ มีคนมากางเต็นท์อยู่นะครับเยอะอยู่นะครับตรงนี้ เป็นติดริมธารโหน้ำใสครับนู่นครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศนะครับ พี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
น้ำตกปากคลองครับ
น้ำตกปากคลองครับ
ใช่ครับ ข้างในเป็นน้ำตกไง
เขาก็กางเต็นท์กันตรงนี้แหละครับหรือว่าข้างในกลางนี่ครับ
ข้างในกลางไงครับมันนี่กลางง่ายข้างในกลางง่ายครับ
ข้างในกลางนี่ครับ
ครับผม ข้างในเป็นน้ำตกเลย
เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในครับ น้ำตกปากคลองนะครับ น้ำตกปากคลองครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับ เขาบอกว่าเป็น ทางเดินเข้าไปนะ โอ้สวยอยู่ครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูนะ ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่นะครับ โหน้ำตกสวยอยู่นะเพื่อนๆทุกคน สวยอยู่ครับ ก็มา เล่นน้ำได้ผมดูแล้วน่าจะเล่นน้ำฟรีนะ แต่กางเต็นท์อันนี้ผมไม่รู้ว่าเสียค่ากางเต็นท์เท่าไหร่นะครับ โอ้สวยเลยครับเพื่อนๆดูเป็นส่วนตัวตรงนู้นก็มีน้ำตกนะ นู่นครับตรงนู้นก็มีน้ำตก โอ้โหข้างในคนเพียบเลย โอ้ข้างในคนเยอะนะครับ โอ้ข้างในมีเพื่อนๆสมาชิกมากางเต็นท์เยอะครับ น้ำตกปากคลองนะครับ ไว้เดี๋ยว ผมจะกลับมาทำตรงนี้ให้นะครับ ผมเพิ่งเคยผ่านตรงนี้ไปด้วยครับ นี่ครับระหว่างทางผ่านที่ผมไป น้ำตกดงพญาเย็นนะครับก็จะเจอจุดกางเต็นท์ที่ครับ น้ำตกภูธารา5แก่งนะครับ ที่เขาบอกว่าสวยมากโคตรสวยครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับน้ำตกภูธารา5แก่งครับ เอาเป็นว่าทริปวันนี้ครับเดี๋ยวผมผ่านตรงไหนเนี่ยแล้วมันเป็นจุดที่น่าสนใจครับเดี๋ยวผมจะแวะพาเข้าไปชมนะครับ แล้วก็ระหว่างทางที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ครับไล่มาตั้งแต่อ่างเก็บน้ำครับขึ้นมาระหว่างทางตรงนี้ครับ ที่กางเต็นท์จุดกางเต็นท์เยอะมากๆครับเพื่อนๆตอนนี้ครับผมกำลังเข้ามาสู่ น้ำตกภูธารา5แก่งนะครับ ที่เขาบอกว่าน้ำเป็นสีฟ้าเขียวสวยเลยครับแต่ว่าผมคงไม่ได้ลงเล่นน้ำนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาชุดอะไรมาเปลี่ยนเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงข้างในน้ำตกภูธารา5แก่งนะครับ โอ้ก็มีคนมากางเต็นท์เยอะอยู่นะ นี่ครับสมาชิกก็เยอะเดี๋ยวผมพาลงไปดูตรงริมน้ำครับ ผมเห็นแต่ในรูปถ่ายกันนะภูทราห้าแก่งอ่ะ ที่น้ำเป็นสีเขียวๆฟ้าๆผมก็เพิ่งมาครั้งแรกกันนะ ไม่ได้ตั้งใจมาด้วยครับขับรถผ่าน เดี๋ยวพาลงไปดู โอ้สวยอยู่นะเพื่อนๆนี่ครับสมาชิกก็มากางเต็นท์กันสองวัน วันนี้ก็ยังคงมีคนกางเต็นท์อยู่นะ นี่ครับมุมนี้ครับจุดไฮไลท์ ที่คนมากางเต็นท์กัน อ่ะ ผมให้เพื่อนๆดูเองครับว่าน้ำเป็นสีอะไรครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นในรูปนะภูทราห้าแก่งครับ เดี๋ยวมาให้ดูครับว่าน้ำเป็นสีอะไรครับ ค่ากางเต็นท์ที่นี่น่าจะคนละ100 บาทมั้งครับผมจำไม่ผิดผมเคยอ่านเจอนะ <laughs> ผมเคยอ่านเจอนะแต่ตัวผมเองไม่เคยมานะ ก็ครั้งแรกครับแต่มาวันนี้ก็คือคลิปนี้ผมไม่ได้เอา เต็นท์มากางไม่ได้มาปักสมอนะเพื่อนๆก็ พามาดูครับที่เที่ยวแต่ละที่ของสระบุรีครับ ก็ถือว่า ภูทราห้าแก่งครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับ ที่กางเต็นท์ที่ กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะ ให้ดูครับ แล้วก็แต่ละที่ผมจะถ่ายให้ดู ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ นี่ครับภูทราห้าแก่งก็ มี ร้านคนร้านค้า พร้อมมีทุกอย่างครับ สิ่งอำนวยความสะดวก ก็ ประมาณนี้นะครับภูทราห้าแก่งเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับไปยัง น้ำตกดงพญาเย็นนะครับเพื่อนๆไปเจอกันที่น้ำตกดงพญาเย็นเลยนะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้าน้ำตกดงพญาเย็นนะครับเมื่อกี้ผ่านมาก่อนถึงน้ำตกดงพญาเย็นครับ จะมีจุดกางเต็นท์จุดหนึ่งครับที่ติดกับน้ำตกดงพญาเย็นนะครับ ผมไม่เรียกเข้าไปนะเพราะว่าเข้าปุ๊บเสียเงินปั๊บนะครับเราจะกางเต็นท์หรือไม่กางเต็นท์นะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าเสียเท่าไหร่นะครับข้างในอ่ะเดี๋ยวผมพาลงไปดูในน้ำตก ดงพญาเย็นกันครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำตก ดงพญาเย็นนะครับ โอ้โหคนเพียบเลยครับ คนเพียบเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินดูตรงน้ำตกนะ โอ้เยอะมากครับ ไม่รู้จะเข้ายังไงครับเนี่ย เข้าไม่ถึงนะ น้ำตกดงพญาเย็นน้ำลึกอยู่นะ โอ้ไม่มีทางเข้าเลยเพื่อน เดี๋ยว หาทางเข้าไปนะ ตรงนี้จะเป็นโซนร้านอาหารโซนร้านอาหาร ที่นี่ ไม่เห็นนะว่ากางเต็นท์ได้หรือเปล่านะ ไม่เห็นเต็นท์นะครับ ผมพาดูครับ บรรยากาศก็โอเคนะเพื่อน น้ำใสครับ เป็นซุ้มนะส่วนใหญ่จะเป็นซุ้ม นั่งกินนั่งทานกันนะครับ แล้วก็เล่นน้ำนะครับเพื่อน มีน้ำลึกอยู่เหมือนกันนะครับ ที่นี่น้ำตกวังพญาเย็น อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนน้ำตก ดงพญาเย็นเพราะว่า ผมไม่รู้จะเดินตรงไหนเลยนะคนเยอะมากครับ เดี๋ยวผมลองเดินไปตรงนู้นหน่อยนึง แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ คนเยอะผมออกดีกว่าครับ เดี๋ยวผมพาไปนี่ดีกว่าครับ อุโมงค์พุทธฉาย ถ้าจำชื่อผิดนะมันจะเป็นอุโมงค์รถไฟครับที่ความยาว2 กิโลนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ น้ำตก ดงพญาเย็น โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อุโมงค์ รถไฟพุทธฉายครับจากน้ำตกดงพญาเย็นเนี่ยครับก็ ไปอีก16 กิโลเพื่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ อุโมงค์รถไฟพุทธฉายแล้วกันครับทุกคน น้ำตกดงพญาเย็นผมเข้าไม่ถึงจริงๆครับ ได้เท่านี้ครับเพื่อนๆ คนเยอะมากสุดๆรถเต็มเลยครับคนโคตรเยอะครับเพื่อนเอาเป็นว่าไปเจอกันที่น้ำตก ไม่ใช่ครับไปเจอกันที่อุโมงค์รถไฟพุทธฉายกันนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน อุโมงค์รถไฟพุทธฉายครับ เดี๋ยวผมหาทางลงเข้าไปก่อนนะ รถมอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะลงเข้าไปได้นะครับเพื่อน น่าจะต้องจอดรถแล้วก็เดินไปอะครับ เดี๋ยว ผมต้องจอดรถแล้วก็ลงเดินไป เดี๋ยวผมจอดตรงนี้แล้วกันครับ ครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ ทางลง โอ้โห อุโมงค์รถไฟพุทธฉายครับ ก็เป็น ทางผ่านที่ จะกลับกรุงเทพนะครับ นี่ครับหน้าอุโมงค์ รถไฟพุทธฉายนะครับ ฝั่งซ้ายผมน่าเป็นอุโมงค์เก่านะ อุโมงค์พุทธฉาย ฝั่งขวาเป็น อุโมงค์พุทธฉาย2ครับ โอ้ความยาว ของอุโมงค์ครับ นี่ครับ1,222 เมตรครับ นี่น่าเป็นอุโมงค์ใหม่นะครับ ทุกวันนี้รถไฟยังใช้อยู่นะครับสถานที่แห่งอุโมงค์นี้ครับ รถไฟยังวิ่งผ่านอยู่นะ โอ้ป้ายเก่านี่มองไม่เห็นเลยครับ ก่อสร้าง 2536 ครับป้ายเก่าเนี่ย จริงๆแล้วมันเดินเข้าไปดูได้นะเพื่อนมันมืดนะครับ ผมไม่เดินแล้วกัน นี่ครับ บางคนมีคนเดินเข้าไปนะครับ โหเสียงก้องมาก เนี่ยเวลารถไฟมาบางคนเขาจะหลบกันอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเขาก็จะพิงแล้วก็หลบแบบผมเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ อุโมงค์รถไฟ พุทธฉายครับ เป็น ทางขากลับอะครับ ทางผ่านขากลับ ระหว่างเราจะกลับกรุงเทพอะครับ อยู่ตรงเส้นถนน เลี่ยงเมืองพุทธฉายนะครับ ขากลับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับทุกคนก็ ประมาณนี้ครับ อุโมงค์รถไฟพุทธฉายครับ เป็นอุโมงค์รถไฟครับที่อยู่ใกล้กรุงเทพเรานะครับ เดี๋ยวก็ผม จะขออนุญาต เดินทาง กลับบ้านครับวันนี้ทริปของผมครับ1วันครับทริปใกล้กรุงเทพครับ สามารถเที่ยวได้ภายในวันเดียวครับ ก็ สรุปค่าใช้จ่ายของผมเนี่ยนะครับ วันนี้ เมื่อเช้าตอนผมออกจากบ้านมาผมกดเงินมา500นะ เบ็ดเสร็จทริปนี้นะครับ ผมหมดเงินไปทั้งหมดครับ380 บาทครับทริปนี้ของผม1วันที่สระบุรีครับ ผมหมดเงินไป380 บาทครับ โอเคครับทุกคน ก็หวังว่า หลายๆคนนะครับที่ ไม่ค่อยมีเวลาที่ไปเที่ยวอะครับ จริงๆแล้วอยากไปเที่ยวแต่ มีเวลาว่างวันเดียวกลัวไปไหนได้ไม่เยอะครับ แนะนำครับ ให้มา ที่สระบุรีที่นี่นะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เดินทาง กลับบ้านครับ แล้วก็ จะมาสรุปให้ฟังครับว่า วันนี้ผมแวะที่ไหนบ้างนะครับ ทุกคน ไปเจอกันที่ บ้านเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับทุกคน ก็ กลับมาถึงที่บ้านเรียบร้อยนะครับ ก็จบทริป 1 วันครับ one day trip ที่ สระบุรีมวกเหล็กครับสำหรับทริปนี้นะครับ ผมก็ย้ำอีกทีหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับครับ แต่ ไม่รู้จะไปไหนผมแนะนำที่นี่สระบุรีครับ นะครับ วันนี้ผมก็ไปมาถือว่าหลายที่นะครับ มีแต่ที่สวยๆนะครับ แล้วก็ทริปนี้ผมใช้เงินไปเพียงแค่ 380 บาทนะครับ ผมเติมมาไป200 แล้วก็ ใช้กินไป 180 นะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆได้ดูแล้วเนี่ย อาจจะอยากทำให้ไปเที่ยวนะครับ ในวันเดียวแบบเช้าเย็นกลับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ทุกคน ก็คลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปหน้าด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ